เลข 56 ในเบอร์มือถือนับว่าเป็นเลขคู่มงคลที่ดีมาก เป็นเลขที่คุณไก่บอกเสมอว่าใครมีใช้สามารถปิดประตูจนได้เลย เพราะเป็นเลขคู่ทรัพย์ คู่โชคที่มีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ โอกาสดีๆพร้อมเข้ามาในชีวิตอย่างสม่ำเสมอ แต่หากเปลี่ยนเบอร์มือถือโดยไม่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ เลข 56 ที่ร้อยเรียงเป็น 567 ไปใช้ในเบอร์มือถือแทนที่จะปิดประตูจน กลายเป็นชีวิตเตรียมหมดตัวได้เลยนะคะ นำเลขแบบนี้ไปทำธุรกิจก็มีสิทธิ์ล้มละลาย ในเรื่องของความรักและสุขภาพ เลขที่ร้อยเรียงแบบนี้ ก็จะส่งผลให้ต้องจากเป็นหรือจากตายจากคนรัก จากสิ่งที่รักก่อนเวลาอันควรอย่างที่ยากจะหลีกหนีค่ะ อยากเปลี่ยนเบอร์มือถือให้ได้ผลดี สามารถปรึกษาคุณไก่ได้นะคะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะ